ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา การประเมินผลการปฏิบัติงานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านภูแผงม้า ภายใต้การบริหารงานของนางชยานิตประเทพา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านภูแผงม้า วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ มีหลักการทำงานสอนให้รู้ ทำให้ดูอยู่ให้เห็น ส่งเสริมสนับสนุนการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน อันเป็นแบบอย่างที่ดี ในการครองตน ครองคน ครองงาน องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาสู่มาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนโดยวิเคราะห์หลักสูตรให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของสถานศึกษา สอดคล้องกับสาระความต้องการของชาติ ท้องถิ่น และผู้เรียนเน้นอ่านออกเขียนได้ ส่งเสริมให้ครูใช้กระบวนการ พี แอล ซี มี Best Practice และกระบวนการวิจัยสร้างสื่อนวัตกรรมเพื่อเป็นแนวทางการจัดการเรียนรู้ มีการดำเนินการนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูเป็นรายบุคคล มีการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษาอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง เพื่อเป็นข้อมูลในการปรับปรุงแผนพัฒนาสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง และนำผลการติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษาเป็นข้อมูลในการจัดทำรายงานประจำปี ด้านที่สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการจัดโครงสร้างการบริหารงานของโรงเรียนออกเป็นสี่กลุ่มงาน ตามการบริหารงานตามหลักการบริหารงานจัดการบ้านเมืองที่ดี บริหารงานแบบมีส่วนร่วมในลักษณะของการร่วมตัดสินใจ ได้แก่คณะกรรมการสถานศึกษา ทีมงานบุคลากรในโรงเรียน ผู้ปกครองและชุมชน มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน แก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน ช่วยเหลือผู้เรียนให้มีโอกาสความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา โรงเรียนได้ดำเนินกิจกรรมและโครงการในสถานศึกษา เช่นกิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ กิจกรรมวันเด็ก กิจกรรมทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้นอกสถานที่ กิจกรรมค่ายลูกเสือเนตรนารี กิจกรรม Open House เป็นต้น ด้านที่สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ส่งเสริมให้ครูเริ่มพัฒนาหรือนำนวัตกรรมเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน โดยเฉพาะนำมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โรงเรียนมีการพัฒนา สร้างและนำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษา และผู้เรียน ส่งเสริมสนับสนุนสร้างการมีส่วนร่วมในการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา ให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน ด้านที่สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์ กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชนและเครือข่าย เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการเรียนรู้ มีการปรับปรุงระบบความปลอดภัยภายในโรงเรียน ตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษามุกดาหาร มีการประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆในเพจโรงเรียน ด้านที่ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบ และต่อเนื่องเพื่อให้มีความรู้ความสามารถ สมรรถนะวิชาชีพทางผู้บริหารการศึกษา รอบรู้ในการบริหารงานมากยิ่งขึ้น มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ส่งเสริมและพัฒนาบุคลากรอย่างสม่ำเสมอ องค์ประกอบที่สอง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพ เรื่องการพัฒนาทักษะด้านการอ่านออกเขียนได้ ของผู้เรียนเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนโดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้ Active Learning หนึ่ง เพื่อส่งเสริมให้มีการต่อยอดแนวคิดการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning และมีนวัตกรรมการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาทักษะด้านการอ่านออกเขียนได้ สอง เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนด้านการอ่านออกเขียนได้ให้สูงขึ้น วิธีการดำเนินการให้บรรลุผลใช้ระบบวงจรการบริหารงานคุณภาพ พี ดี ซี เอ จากการดำเนินการตามประเด็นท้าทายและดำเนินการโครงการต่างๆ ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และหน่วยงานของรัฐอย่างสม่ำเสมอ เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้มีคุณภาพและมีคุณธรรม ส่งผลให้โรงเรียนบ้านภูแผงม้าได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติและได้รับผลงานรางวัลในระดับต่างๆ ทั้งในส่วนของสถานศึกษาผู้บริหารคณะครูและนักเรียนดังนี้ รางวัลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ระดับ เอ เอ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลด้านการบริหารจัดการระบบประกันคุณภาพภายในดีเด่น รางวัลระดับดีเยี่ยมกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ผลงานนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อพัฒนาสมรรถนะผู้เรียน รางวัลครูผู้พัฒนาผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน อาร์ ที ดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลเพชรเสมาศึกษาธิการระดับดีด้านการพัฒนาการจัดการเรียนการสอน มีผลการแข่งขันศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ดังนี้ เหรียญทอง สิบเอ็ด รายการ เหรียญเงิน สาม รายการ เหรียญทองแดง สอง รายการ จากการทำงานที่กล่าวมาข้างต้น ข้าพเจ้ามีความมุ่งหวังที่จะพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง และเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมต่อไป ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการที่ให้เกียรติมาประเมินในครั้งนี้ ขอขอบพระคุณค่ะ